มาหัวหน้าเพิ่นมาบอกแล้วก็แล่นไปซื้อมาให้ เอาโอ้ฟันแล้วก็เห็นแต่เที่ย
มันมีหลายตัวครับไม่เป็นตัวเดียว
บ่เป็นหยังหรอกค่ะทั้งหน้ากัน
แล้วประตูตัวนี้ก็พังตรงนี้ ข้างในบ้านก็ กระจัดกระจาย รอยเลือดเต็ม ลูกสาวแกมาช่วย มียายนอนอยู่ตรงนี้นี่เตียงนี้
ผมถ่ายครับเดี๋ยวผมทำให้
ตำรวจมาสัมภาษณ์แล้ว พยาบาลคุณยายอยู่
ตรงนี้
ตรงนี้เลยครับ ผู้ที่ช่วยกันปฐมพยาบาลที่มานั้น ที่เล่น เต็มพื้นนะครับนี่แต่กับผนังนี่ตรงยังไม่เช็ด
ป้า
ไม่เนี่ยเพราะว่าอันนี้ผมก็คาดการณ์ว่าจะเป็นอาวุธ
โอ้ยจะว่าไงไปไปมามาเนาะ
นานแล้วยัง
คิดว่าประมาณปีนะ
เป็นปีอะแต่ไปแล้วก็หาย แล้วเพิ่งมาได้ถึงยังไม่
ตอนนี้ก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนนะครับ มา สอบปากคำผู้บาดเจ็บ นะครับ ทั้งสองรายแล้วก็พยานนะครับ พยานก็คือหลาน ที่อยู่ ในที่เกิดเหตุ นะครับ สำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวทาง เจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะ ก็จะประสานกับทางพ่อเขาก่อนนะครับ ที่ว่าเป็นตำรวจเนี่ยให้พามามอบตัว นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มานะครับ ไม่มาเนี่ยไอ้นี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าใบรับรองแพทย์ออกมายืนยันว่า ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็ทางพนักงานสอบสวนก็ไปมีอำนาจที่ไปร้องขอให้ศาลออกหมายจับ ออกหมายจับแล้วเดี๋ยวก็ ดำเนินการติดตามจับกุมซึ่งคิดว่าผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ ดำเนินคดีไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับ เรื่องนี้ คดีนี้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นะครับ น่าจะ จบคดีได้ไวนะครับ แต่ตำรวจรับแจ้งความตั้งแต่เขาไปแจ้งความตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ ไปเหตุเกิดวันที่ 12 นั่นวันที่ 12 เมษายนตอน 5 ทุ่มเศษๆ แล้วก็ไปแจ้งความเอาวันที่ 13 ตอนตีหนึ่งพนักงานสอบสวนก็รับแจ้งความตั้งแต่วันที่ 13 ตอนตีหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ส่วนนี้นี่อาจจะ คลาดเคลื่อนอะไรบางอย่างนะครับ แต่ประจำวันเนี่ยที่ผมตรวจสอบเนี่ยพนักงานสอบสวนลงรับแจ้งตั้งแต่วันที่ 13 ตอนตีหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ยืนยันได้นะครับ เพราะมีประจำวันเขายืนยันแล้วครับ คดีนี้ ชัดเจนนะครับพยานมีแล้วก็ในที่เกิดเหตุเราได้หลักฐานเราได้หลักฐานในที่เกิดเหตุ นะครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหา